ตรงนั้นเขามีงานปาร์ตี้อะไรกันวะน่าสนุกสนานจังเลยขอไปร่วมแจมด้วยได้ไหมฮะเขามีอะไรทำอะไรฮะฮะถามได้ได้ฮะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะพวกว่าตรงนั้นเขามีอะไรพวกนั้นแดนไม่มีดนตรีมันก็ยังเต้น
ไอ้มันเล่นกับพวกเราไหม
มาแดนกับพวกฉันเด้เด้เด้แดนรถหุ่นนี่ไม่มีดนตรีแล้วก็แดนเด้
แล้วมันสายหา
ใช่สายหานี่ไม่มีดนตรีก็เต้นได้นี่ซ้อมไม่เต้นหน้าเวทีนี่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 สเต็ปการเต้นนี่
จะมาเข้าแก๊งพวกเราสเต็ปการเต้นต้องดีนะต้องมีลีลาเฉพาะตัว
ไอ้ฉันว่าไอ้พวกนั้นเป็นบ้าไปหรือเปล่าพวกมันมันเป็นอะไรของมันว่าเต้นในดอกก็ไม่มีดนตรี ไม่รู้เหมือนกันฉันรำคาญสายตามากเลยแก๊งพวกนั้นคิดว่ามันเก่าเลยยังไง
ไม่เข้าใจ ใครก็ได้ ช่วยฉันลงไปจากก้อนหินตรงนี้สิ ฉันนอนหลับอยู่ดีๆตื่นมาใครขโมยบันไดทางลงฉันไปไหนวะเนี่ยแล้วฉันจะลงได้ยังไงวะเนี่ยยิ่งกลัวความสูงอยู่
อะไรติดอยู่ก้อนหินวะเนี่ยกลิ่นเยี่ยวหรืออะไร
บันไดอยู่ไหนวะเนี่ยใครก็ได้เอาบันไดไปฉันที
ใครขโมยไปว่าอย่าให้เจอนะเดี๋ยวเบิร์ตตลกสักที
วันนี้ฉันย้อมผมสีแดงมาอย่างจ้าบเลยเซ็ตผมมาอย่างดีว่าจะไปเที่ยวสักหน่อยรอเพื่อนอีกตัวหนึ่งทำไมมันชักช้าจังเลยวะ
เอ้ยพวกนายคิดว่านายหอมมากเลยไงวะมายืนบังสายลมพัดมาในอ้วนก็อ้วนแล้วมายืนบังลมอีกเหม็นมากเลยน้ำก็ไม่อาบไอ้นายอย่าว่าฉันนะพวกนายก็นอนกินอย่างเดียวลุกบ้างหน่อยก็ได้นะออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์หน่อยกินอย่างเดียวแหละนายก็ไม่อาบน้ำเหมือนกันนะ
เอาสนุกง่ายๆเราสองคนไม่อาบน้ำพอๆกันละฉันอยู่นี่เหนือลมฉันยังเหม็นเลย ลมพัดเย็นสบายสายลมโชย ตอนนี้รู้สึกวังเวงมากเลย ไม่มีนกสักตัวอะไรอยู่แถวนี้ มีแต่ฉันคนเดียวทำไมสายลมวันนี้มันเย็นสบายจังเลยวะ รู้สึกว่าสัมผัสอะไรได้บางอย่างอ๋อไม่มีอะไร กินเหม็นไอ้สองตัวนั้นมันลอยมาอยู่ตรงนี้ดีกว่า ขนาดอยู่ทั้งสูงข้างบนนี่ยังเหม็นเลย
อะไรวะอยู่บนต้นไม้ดำๆไอ้มองไม่ชัดไม่ได้เอาแว่นตามา รับแสงไม่ค่อยได้ตาไม่ค่อยชัดเลยตาตีมากเลยเราเนี่ย
ไอ้เพื่อนเห็นแม่อะไรดำๆอยู่มันช่วยฉันดูหน่อยดิเห็นไหม มาจับกล้องถ่ายฉันอยู่ได้เดี๋ยวไม่ตลกเลย โอ้ยไปที่พวกมาอยู่ตรงอยู่กลางน้ำนี่ได้ยังไงวะเดี๋ยวจระเข้มาตายหมดเลยนะพวกเราอ่ะ
ไปได้ยังไงวะพวกดูข้างหน้ามีเสือหรือเปล่าวะดะ
อยู่ในน้ำก็ไม่ปลอดภัยนะไอ้พวกนายดูไอ้ฝูงอูฐพวกนั้นที่กำลังจะข้ามน้ำมาข้ามน้ำมาถึงฝั่งในเล่นมันเลยไหมโอเคเอาแบบนี้นายนอนรออยู่นี่เดี๋ยวฉันจะเดินไปดักข้างหน้านู่น
ไม่เอาฉันกลัวอูฐนายไปไหนไปด้วย
อ้าวแล้วจะตามมาทำไมไม่ได้บอกให้รออยู่ตรงนั้น
ไอ้ฉันจะไปอยู่ตรงนู้นนี่ไปอยู่ตรงนู้นขาดนายไม่ได้ชีวิตขาดความอบอุ่น
ไอ้งั้นก็อดแหลกพอดีไม่ได้แหลกหรอกนี่น้องหนงสี่ตัวดูไว้ในวิธีการจิกกินให้เร็วนี่ต้องจิกยังไงมาดูมาดูดิแม่สอนจะดิ ไม่สนใจอะไม่สนใจเลย
อ่าฉันก็ไม่สนใจเหมือนกัน
ฉันไม่สนใจไม่อยากเรียนรู้เบื่อ
หาเหาให้ไอเด็กคนนี้สักหน่อยนี่พ่อแม่มันไม่อาบน้ำให้เลยดีไงวะเนี่ยเนี่ยเหาเต็มเลยเนี่ยเต็มเต็มตรงนั้นเลยเต็มเลยโอ้โหสกปรกมากเลยสกปรกมากเลยเนี่ยโอ้โห
แม่ไม่อาบน้ำให้ประมาณห้าปีแล้วเป็นยังไงเป็นยังไง
จะเป็นยังไงโคตรสกปรกโสโครกเลยสิไอเด็กนายเดี๋ยวโยนทิ้งลงข้างล่างเลยเนี่ย
<laughs> สกปรกมากนะ พวกนายกินอาหารไปต้องดูข้างหน้าข้างหลังดูลาดราวความเรียบร้อยให้กันและกันด้วยไม่งั้นเสือมาโดนคาบคอนี่ตายห่าแบบตายหมู่เลยนะพวก
ไม่ต้องกลัวฉันจะดูแลแล้วนาย นี่นี่ฉันหาปากมันไม่เสือก็เพ่นละเหม็นปากเลยเนี่ยเจอกลิ่นปากแค่นี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนี่ยฉันมันจ้าพอเนี่ยเจอทรงผมสะบัดเกาหลีนี่เสือก็ไม่กล้ามาแล้วฉันจะดูแลพวกนายเองเชื่อใจได้ ฉันต้องทนรอเจ๊แชทอยู่เนี่ยทั้งวันทั้งคืนไม่ได้กินข้าวกินน้ำไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลยนั่งแชทแชทแชทแล้วก็แชทอยู่เนี่ยเบื่อมากเลยเจ๊ ฉันนอนหลับอยู่ดีๆใครมาแอบปิดไฟในห้องวะเนี่ยกลัวจังเลยทำไมมันมืดอย่างนี้เนี่ยทางออกอยู่ทางไหนวะเนี่ยทำไมมันมืดอย่างนี้เนี่ยอ่ะอ่ะตื่นมานี่โอ้โหใครแอบปิดไฟวะเนี่ยมืดมากเลยที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยใครจับฉันมาไว้ในห้องมืดวะเนี่ยทางออกอยู่ทางไหนวะมองไม่เห็นอะไรสักอย่างเลย ข้างนอกมีใครอยู่ไหมประตูอยู่ทางไหนวะเนี่ยที่นี่ที่ไหนวะ เป็นยังไงเด็กน้อยวิวข้างบนสบายใจไหมเห็นนั่งชิวๆอยู่นี่เป็นไงป่าขอขึ้นไปนั่งด้วยเนี่ยเป็นไง อย่ามาแถวนี้อย่ามาแถวนี้ไปไกลๆนะมองมองเงียบแล้วจะ
ขอโทษป่าหรือว่าเป็นตา
มาแบบนี้ เซ็ตผมมาอย่างดีเลยวันนี้ว่าจะออกไปหาอาหารกินสักหน่อยรอเพื่อนอีกตัวหนึ่งมา เน่เน่สักลายทหารด้านล่างมาด้วยเนี่ยเน่เน่จะได้เป็นนกทหารเสือเนี่ยเซ็ตผมมาอย่างดีเผื่อเจอสาวๆรอไว้ ว่าแต่ฉันรอนานแล้วนะเนี่ยเมื่อไหร่มันจะบินมาสักทีมันนัดเจอกันตรงนี้เนี่ยมันไม่มาสักทีเลยฉันจะรอไม่ไหวนะเดี๋ยวฉันไปก่อนนะบินเดี่ยวเลยนะเนี่ย ไอ้จะที่ไหนวะเซ็งเลย ไอ้พวกนายเอากระไกไปก็ไม่มีที่อื่นนอนบ้างไงวะเนี่ยฉันจะนอนสบายใจสักหน่อยทำไมต้องมันอยู่ใกล้กันด้วยวะเนี่ยเหม็นเว้ย
ฉันไปก็ได้มาตามมาดิพวก
ให้พวกมีคนมองเรา
ที่ไหนวะ
กันเนี่ยนั่นไงมันมองเรา มีปัญหาอะไรกับแก๊งพวกเราหรือเปล่าวะหรือจะเอากับพวกเราห้าตัวเนี่ยฮะมองอยู่ได้
เขาไปถามดิพวกมีอะไรข้องใจกันหรือเปล่า ชีวิตฉันนี่มันช่างเซ็งน่าเบื่อชิบหายวันๆไม่มีอะไรจะทำนั่งดูลมดูหญ้าอะไรไปเพลินๆไม่มีอะไรจะกินเงินก็ไม่มีอ่าขี้เกียจไว้กินหญ้าดีกว่าไว้ กินหญ้าเหมือนไฟดีกว่า <laughs> สิ่งชีวิตหาแฟนไปได้หน้าตาเราก็หล่อเนี่ยไปเข้าฟิตเนสมาหุ่นอย่างดีทำไมสาวยังไม่มองอีกวะดีอ่ะ